พี่น้องขันทวนทวนอยู่ในป่าพุ่นครับ สองกุก ตัวหนึ่งขันอยู่พุ่น เอาเดินเลี้ยงควายครับเดี๋ยวเขาจะปล่อยควายมา สิยากอีก หมด นี่จะหมด จะไล่เข้าไปในแล้วครับ มาเคาะนกครับวันนี้ ไม่ได้หวังอะไรมากครับ เอาเอา มาเคาะนกเนาะผสมนานครับ yny เคาะพ่อพันธุ์ครับ ขึ้นกำหำครับขึ้นกำหำ นกอาจจะเล่นไม่ดีนะครับผมจับมันเนาะนี่ขนปีกกระเซาะกระเซิงอยู่นี่ครับนี่ มันติดคลื่นเนาะโผนติดคลื่นผมเลยจับมัน จับเอาคลื่นออกจากขาครับดีครับยังขันอยู่ จับเอาคลื่นออกเนาะดีมันยังขันอยู่ครับขนกระเซาะกระเซิงหมดเลย ยอมใจทั้งหน่อยครับ เต็มข้อเนาะคลื่นกำหำ ดีแล้วครับนกนกต่อยังขันให้ผมจับเอาคลื่นออกเนาะติดคลื่น มันโผนติดคลื่นครับเดี๋ยวนี้มันออกจากกรงผสมแล้วมันโผนบ่อยครับ นี่ครับเต็มข้อเนาะ โอเคครับผมคูอ่างครับมาตามคูอ่างอ่างแทบตลอดเลยครับตัวนี้ เสียงน้อยครับ เอ้ามัน นกก็ค่อนข้างจะเจ็บเจ็บตัวแล้วครับผมจับมัน เต็มคอครับพี่น้องเต็มคอ นี่ครับเอาขนเจ้าของออกเนาะ ผมจับมันครับ มันโผลติดคลื่นครับ เห็นอะไรอีกอะ ก็ดีครับยังขันถ้าเป็นตัวอื่นไม่ขันหรอกครับจับจนร้องกูกกูกเนาะ นี่ครับเต็มข้อ